สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้ข้อยสิมาแจกสูตรเฮ็ดแกงปลาปลาขาวเนาะปลาห้าเส้น แต่ว่าชื่อเป็นภาษาฝรั่งอังกฤษข้อยก็ลืมแล้วว่ามันปลาอีหยังตัวนี้นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็แพงในปลาแนวนี้นะตะกี้ถึกๆโตหนึ่งมีแต่ประมาณเก้าดอลสิบดอลแต่ว่ามื้อนี้โตหนึ่งเศร้าเศร้าเก้าดอลละเดี๋ยวนี้อันใดก็ขึ้นหมดแล้วเนาะทุกคนเนาะแกงปลาหมักนัดส้มหวานหมักนัด แล้วเครื่องประกอบมันก็มีนี่ผักอันนาผักห้วยหน้ามันก็มีผักกระแยง หอมเปหอมเทศเนาะแล้วก็ผักบัวละพาผักสามอย่างนี้เราจะต้องมาซอยมุนๆเอาไว้ เอาไว้บัดเฮาสิปรุงเนาะแล้วก็เครื่องประกอบอีกอันนึงก็มีเห็ดเฟือง เห็ดเฟืองนี่เราก็มาต้มมาล้างแล้วเราก็มาผ่าครึ่งเพื่อบ่บ่ให้มันคาวกระป๋องหั้นนะแล้วก็มีมักเลนเนาะมีมักเลนมีเซเลอรี่มีมักนัด แล้วก็เครื่องประกอบอีกอันหนึ่งเครื่องเทศของเขาก็มีหัวสิงไคหอมบัวแดงน้อย แล้วก็ใบขี้หูดอ่าใบขี้หูด แล้วก็มีฮากหอมเปหอมเทศ แล้วก็มีหัวข่ามะเผ็ดบักพริกขี้หนูเผ็ดแดงส่วนเฮาอะไรนี่เนาะก็มีเท่านี้ แล้วก็จะมีอ่าน้ำซุปนะน้ำซุปของเฮานี่แม่นต้มเอาเอาเอาไก่มาต้มเป็นน้ำซุปเนาะน้ำซุปนะแล้วก็มีน้ำมะขามมะขามเปียกอ่ามะขามเปียกนี่เฮามาต้มเพื่อเอาน้ำของมันเนาะกำลังเล่นเกมฮัลโหลเอ้ยเบิ่งกล้องได้ไหมอืมลูกชายล่านี่อเล็กซ์นี่มื้อนี้เพิ่นพักเวียกบ่ได้ไปเวียกวันอาทิตย์เนาะเครื่องเทศของเฮาลงไปแล้วตอนนี้เนาะอืมตอนนี้ซอยผักกระแยงซอยผักกระแยงซอยหอมเทศ แล้วก็ซอยบัวละพา เพื่อเอาไว้บาดเวลาเฮาอันนาสิปรุงเรียบร้อยแล้วบัวละพาก็งามงามทุกคน สดๆเลยมื้อนี้ตอนนี้เราก็มาฮอดขั้นตอนกำลังอันนาตองเอาน้ำมะขามเปียกเอามาต้มแล้วก็มาตองเอาแต่น้ำมัน ส่วนเครื่องปรุงนี่เราก็มีอันนาน้ำปลาสองอย่างเนาะน้ำปลากาปลาหมึกนี่แล้วก็มีน้ำปลาสินสูอันนี้แม่นใส่แทนแป้งนัวน้ำปลาตัวนี้มันนัวแล้วบ่จำเป็นต้องใส่แป้งนัวตัวนี้ แล้วก็ต้องสำคัญที่สุดต้องแม่นมีซอสตัวนี้ ซอสสำหรับต้มอันนาแกงหมักนัดนี่แหละแกงส้มหวานหมักนัดนี่นี่โอเค ตอนนี้เราเอาหมักนัดลง เอาเซเลอรี่ลง แล้วก็เอาพวกเห็ดนี่หมักเล่นนี่เอาถอกลงมามาสามพร้อมกันเลย แล้วมักเล่นมันสุกไวเพิ่นว่าเด้ต้องเอาจักหน่อยค่อยเอาลงเอามักนัดกับเห็ดเห็ดนี่เฮาต้มก่อนแล้วสุกแล้วแต่ว่าเฮาอันน่ะก่อนเฮาสิต้มก่อนเพื่อบ่แม่นคาวกระป๋องเฮาผ่าเครื่องเอาไข่กระป๋องผ่าเครื่องแล้วไล่น้ำออกหมดไล่น้ำเย็นโดนๆแล้วเฮาจึงค่อยมาต้มต้มแล้วจึงค่อยไปไล่อีกมันจึงค่อยบ่คาวกระป๋อง
เครื่องปรุงมันได้ใส่เลยเครื่อง
เอ่อแล้วก็ใส่มักเล่นแล้วค่อยใส่ใส่เครื่องปรุงก่อน
ให้มันฟดก่อน
อืมเดี๋ยวถ้าถ้าให้พวกนี้ฟดหน่อยหนึงแล้วจึงค่อยเอาเครื่องน้ำซอสมันมาใส่ตอนนี้เฮาเอาเครื่องเทศลงแล้วก็อันน่ะเฮาเอามะขามเปียกอ่ามะขามเปียกนี่ลงตองตองเอาแต่อันน้ำมันเนาะตอนนี้เติมน้ำตาลลงไปประมาณนี้สุดแล้วแต่เฮามักส้มหวานส่ำใดเนาะแปลว่ารสนี้มันต้องเป็นรสส้มหวานผสมกันลางคนมักหลายมักหวานก็ใส่น้ำตาลเอาหลายคันมักส้มหลายก็ใส่น้อยนึงโอเคเดี๋ยวนี้เราเริ่มเกียมเอ่อเกี๊ยวหัวเทียมแล้วแล้วก็ตอนนี้ใส่น้ำซอสของมันใส่ซอสของมันเนาะแกงมักนัดส้มหวานมักนัดนี่นะเราจะขาดซอสตัวนี้บ่ได้ซอสตัวนี้นะคันขาดซอสตัวนี้แล้วก็มันก็บ่บ่มีรสชาติของแกงตัวนี้ว่าจังซี่ซะตอนนี้เราลงปลาไปบัดนี้อ่าฮะ
อันนี้ค่ะบ่ได้ลวก
โอเค
ลวกสิลวกก็ หน้ากันน้อยลวก
โอเคบัดนี้ลงมักเล่นเข้าไปเอามักเล่นลงไปบัดนี้เออว่าสิเฮ็ดหม้อน้อยๆบ่น้อยนี่สิล้นหม้อแล้วบัดนี้ยังสิใส่หอมใส่นั่นใส่นี่อีก
ใส่แล้วตัว
หมดอันใส่แล้วบ่เออยังแต่น้ำปลา
สีมันเค็มจางอย่างนี้
น้ำตาลใส่แล้ว ถ้าซีมเค็มจางน้ำ
หอมนี่ยามันเค็มเลยเลยทุกคนเราบ่ฮู้ว่าเค็ม
เออซอสของมันนี่มันก็อาจจะเค็มหน่อยนึงแล้วเฮาถ้าซีมมันก่อนตอนนี้เราเติมเกลือเข้าไปหน่อยนึงเนาะคันขาดเกลือมันก็บ่แซ่บอาหารการกินของเราเนาะตอนนี้เติมเกลือเข้าไปหน่อยนึงใส่แต่น้ำปลาก็บ่แซ่บเด้ขาดเกลือก็ได้โอเคบัดนี้เราเติมน้ำปลาน้ำปลาซินซูลงไปน้ำปลาตัวนี้นะมันนัวทุกคนบ่จำเป็นใส่แป้งนัวบ่ต้องใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาตัวนี้ก็นัวพอแห้งแล้ว
เน่าหมดแล้วมันสิฟด
อืม เอาฝากงวมไว้เพื่อให้มันฟดไวขึ้น เฮาเฮ็ดหม้อใหญ่น้ำซอสมันฟองหนึงนี่ใส่ใส่เบิดพอดีเนาะเออใส่เบิดพอดีแล้วโอเค ตอนนี้แกงเฮาก็เรียบร้อยแล้วใส่หัวผักเทียมเจียวลงไป ตอนนี้ใส่หัวผักเทียมเจียวลงไปแล้วใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน เกียมกินได้แล้ว โอเคบัดนี้ลงด้วยหอมสามอย่างหอมเป๊หอมบัวลพาผักกระแยงสามอย่าง เป็นอันที่ว่าเรียบร้อยแล้วทุกคน โอเค ปิดไฟได้บัดนี้เออแล้วหอมมันจะยุบ automatic เอง ว้าว
เต็มหม้อเลยมาเด้อทุกคน
เต็มหม้อเลยทุกคนมาเด้อมากินน้ำข่อยเด้อทุกคนเด้ออร่อยจังเลยฝีมือเมียเรา แม่ครัวคนสวย <laughs> แม่ครัวคนสวยของเราทำอาหารอร่อยจังเลย โอเค หมดไฟเรียบร้อยแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วทุกคน โอเคใครอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดเด้อทุกคนเด้อโอเค เอาไว้ไว้คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็เพียงแต่เท่านี้แหละ ขอบใจเด้อที่อานากดไลค์ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบใจทุกคน โอเค บ๊ายบาย